ว,วันนี้มาพบก,กับดาน้นยยังจัดอีกแล้ววันนี้ดาจะมาพาจัดเมนูเห็นต้นนี้แล้วต้องขึ้นออกแน่นอนสตายอาหารจีนนู้มือกองเาซีมาเบิงเขามีอ่ะมีซีนน่หมูสามสั้นซี่หมูสามสั้นเตรียมไว้นีแล้วพักพักบัวใหญ่ๆนี่เขาจะเอามาซอยก็เป็นต้นพีทธคำแล่านี่ เครื่องประกอบเขาก็จะมีบักเทศแห้งหมกเทศแห้งของกีนอีกของกีนอีกเนี่นี่แล้วก็มกระเทียมมีหอกเทศยวกเราจะมาซอยชิ้นหมูสามสั้นซอยชิ้นหมูให้แล้วมัดงเอาซอยชิ้นหมูแล้วแล้ว,ลวเขาก็วัตถุก,กระเทียมทูแบบ่ให้แเล็กหลายเป็นอะไรับไปมกเทศยวกเขา ใส่เป็นตัวน,น้อยๆอันนี้ใส่แล้กวก็จะน้ำไปพัดได้บ้างยังก็แล้วยังมีพวกเพชรแห้งเขาเพชรแห้งเขานี่ใส่ละลายเลยเฮ้ยพี่น้องเซและลายจริงแท้เพราะ,ะตัวเป็นตัวเป็นข้อันนี้เมื่อนั้นเมื่อนั้นดาแมนพัดทุ่งหมูกระเพาะหมู วันนี้เขาเจาะหมูสามชั้นจิ้พัดใหตโตโตซิมว่าสีแซบคืออันนั้นคุนเฮดเอกบอกตัวชีแซบว่น้อเดีย๋ยวซอบ m กเ k ็ดอย่างแล้วเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเขาเตรียมไปลงมือพัดกันเลยเข้างหมูเขาเขาจะใส่อาน้ำมันริกเผาเพราะว่า เ้าหูก็เจ้าใส่น้ำมันอย่างนนเนาะเระดาษจ,จะใส้น้ำมันทิ้งเขาเขาตีถอยอ่อนๆก่อนแต่ว่าเขาจะเอาหมกเทศแห่งลุงกรไปทอดให้กรอกๆระว่าสุดแล้วนี่นแบบมกเทศแบบยังกรอกๆขานไปใส้มือสวยเพิ่มติมด้วยอ่ะไทยซุดน้ำ แล้วก็จะเอาพริกไงเอาพริกหยวกกับกระเทียมมาลุ่นๆตามด้วยซีอิ๊วหมูเฮาเลยตัวให้ซีอิ๊วหมูมันหั่นน้อยนึงเหรอครับมาปรุงกัน วกว็คั่วขึ้นหมเขาหันหันแล้วเขาก็จะปูุงกันจะน้ำตาลขานอตพริกไทยเกลือแลวก็ไว้ตัดหอย เอาลงส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราจะไว้หน้ายคัดที่นกับกระสุนแล้วนี่แหละเลยพนะี่นอ้องซีนหมูเขาแบบใกล้หิ้สุดละพี่จิ๊บไม่ด่าซีนแล้วแซ่บแล้วเรียบร้อยก็ะจะว่าทัอที่เหลือหงายลงไปเลย,เลย เรียบร้อยพร้อมเสาเจอคุณไปเบิ่งหม้อน่ะหม้อแกงจืดทั้งน้างให้อังน้องๆคนเฮ็ดแกงจืดสลายนมสับพอต้องกินครูเขบาไนแกงจืดฮ้อนๆเนาะอไปไปพร้อมตั้งโต๊ะกินข้าวเสาน้ำกันเตี๋ยวพี่น้องสบายดีเนาะซ่อมไหนน้องก็จับนั่ แกงจืดนั่นเออแกงจืดใส่หมูหมูสับใส่พักใส่ยังชิมเป็นแกงเพ็ดแกงเพ็ดตับหู้โอ้ยแซ่บนี่เป็นตัแซ่บใช่ไหมผัดหมูสามสั้นสไตล์จีนใส่เพ็ดนั่นอีกใส่พริกเพ็ดจีนอีกเพ็ดจีนแซ่บพริกไทยเผ็ดฮอตสบายดีสบายดีสบายดียังเป็นทางการเนาะมากินข้าวเส้นกันแกงฮอต อันนี้เราต้องไม่เอาเันนไหมุ้งหมูไมมจริงแซ่บชุดแล้วนียนพาแซ่บปุ้งหมูจินคนเดียวช่วงนี้อาหารจีนมาแหง้งเฮดได้หลายเมนูก็ไปศึกษาเรื่องอาหารจีนมาหลายแบบอย่างดถ้าไปมักนี่ ใส่หมูรเราบังคลิปหน้าเราได้หมูมาเห็นได้หมูมาพัดมาอย่างเขาไงห,หมูเท่าไหร่นนะีไหมเราก็องห,หมูเอาเขาจะแบบเป็นเครื่องในแล้วกลับไปต้มไปตุ๋นหรือไปทอดแล้วมาพัดแซ่บเห็นนิดเดียวบ่ต้องมีอย่างหลายเครื่องครับแต่ว่าต้องมีเครื่องสูตรกับเจ้าเดรเขาก็บหัวสูตรกับเจ้าน,นี้อย่างไรจะออกแบบเครื่องเครื่องปุกนะ น้ำมันน้ำมันกับธรรมดาแต่ว่าซอสอย่างาต่างๆก็เป็นน้ำมันซอสจีนกินข้ากันแล้วกับน,น้ำใส้ซอสปรุงรสที่มีในห้างนี่นะนเอาแบบป,ปั๊บผม,งมลงอมแอบหอมจะลาย ต่มาเอาคิดน้ำด่าดูแลไอ้นั่นตรงนี้ดูออวนมวนก็ัอยากนั้นะไย่างไรเราเห็นเมนู่คอมมนต์มาได้เนาะหาเาหาวัตถุดิบได้เห็นไห,นหนเบิรงเนาะยัง,หาหาออหเ,งเห็นอาหารดูกำลัโต๊กอะบอกมาได้เด้อเดี๋วเห็นไหเบิ่งคือนเนี่ยเซล,ลาล่เสร็จ ชอกระป๋อสุดแ้วนี่ชอบกระปัอไ้แล้วน้ำกิันต้องเอาแบบนี้ใช้เคยน้อยช่วยช่วยเลยบวงกับบมี้เอเลยเดียมมาให้บวงถ้าจะไม่ถู เสียวใส่สมพักแซบเเอาสมพักมาฝากๆอันนี้ก็กนะต้องฝากเนาะตัว้ดูล่าบุ้บเบิ้ไทยคลิปน,นเห็ดกินตลนะอะแซบส่วนไบพกัวก็จะง่ยายแบได้หรอเปล่าลผัดก็บจีนใญี่ปุ่นยู่ห เราไปซื้อยูจีมันละไปขอดื้อไม่จริงแล้วให้เออเรื่องลาซาไปซื้อน้องประเจ้าเพราะว่าคนเคยเห็ุเดียกอยู่ห้างอาหารจีนมาก่อนนี่ตลาดซันเอี้ยงเลยบอนกับเจ้าขายคนกินหลายๆนะเจ้าขายเป็นขีดนะจ๊ะมันอุ้งกำลังน่ะมัน เราคุงหมูอ,อืมลงครัแบบชื่อชื่อน้ำไทยคนแรกเส็น,นแมบบ่หวานอ้หักไปเน,เนเส้นแม่นมเดี๋ยวใหตุจให้เบิงไอ้ขอวเส้นแม่เป็นอย่างนราเป็นม,มีเหลืองจีนปะบนไก่กินแต่น้อยคนไหน อย่างน้อยมีไอ้เป็นแบบลูกไอ้ลูกน้องเป็นคนจินห่อเรามาเฮียนอยู่เวียงเราก็มากินต้มละลานะใส่น้ำซุปแซ่บแล้วก็เบิ้งโปร่งเนี่ยจิ้มแซ่บๆเพราะว่าเขาได้เป็นคนจินอยู่แท้เนาะเขียรใหกินแซ่บมาลองเห็ดปูตะวันสูตรเองกันแซ่บไปอีกอย่างแจ็เส้นมันเจ็บมันหักเจ็บแน่น แต่บางคนเอิ้นเซนเมียนบางคนเอิ้นเซนแมบางคนเอิ้นเซนมีนะเหม่เเบเขอยเหรอเร้ยเนนริวๆๆเลยนบวม เท่ากันได้นี่แกงตืดกับแกงเราคนกินก็ต้องกินต้องมีน้ำซุกน้ำหม้อบางที่ต้มผักกาดผักกาดต้มใส่ปลาเขาเป็นสูตรเนาะบ่หมี่บวงเรา ก็จะกินเผ็ดเขาเลยหนิหวานเผ็ดเขาเลยกินอืมวันนั้นไปไวะซื้อเครื่องจุ่มกินยุงก็ได้เห็นก็ไปซื้อสูตรก็ได้ว่าสูตรนี้คนนิยมซื้อไปกินน่ะดาชิคายจุ้อกินซื้อสูตรกินอย่างมาเรียบร้อยมีเครื่องใส่มีหมากมากเหนียงใส่อืม

หลายคนอาจจะดูคนตุ à, <ừ. S 2> tiếp, ng, ้งติ้ตุ้งต้นว่าตอนตุ้งต้นจเข้าหัวไปก้วลืมบางคนเปิดยม่ทันหู้ตุ้งตก็เป็นอันนั้นคือกวดแล้วเจ็บแอบเจ็บหลังแต่ว่าเป็นเช่นตอนนั้นจ้ามซี่นจ้ามซีนดูแอร์ครับอักเสบ นั่งหลายนั่งโดนนั่งแบบไปไปไปดุ๊บไปใส่เขาก็นัง่งจะลดจะลดนะลงใต้ขึ้นเหนือลายแต่ปักเื่อสองรอบสองรอบรอบละสิบมือ้อนั่งลดมาอีกไปท <ไป S 2> ักแทกไปไปตลอดลายแล้ววะนี่เขาพักผ่อนบอเพียงพอแต่แบหมอว่าเออบเป็นอย่างเด้ออันอื่นน,นีบ่บเป็นอย่างบ่มีอันอื่นเลยเด้อทั้งใน,นนี่ดีวัตจับใส่ใส่พุงมั่มบีด,ด,ด,ดีวัดแต่ว่านมีเตอกร้าเนื้อเป็นเอายา้กินสามมื้อกินมานแล้วดีแล้ว แล้วแต่อย่าทายพยาดอย่าได้พะยากอ่ะกินแล้วหายแล้วหรือว่าปกติในการยังมีเครื่องเครื่องนหดนึงไม่ได้ออกกับรงกายเพิ่มในนึงแล้วก็มันจะปรับเป็นอาหารเล็กน้อยแล้วก็เหล้วโอเคเลยสบายมากขอบใจเอฟซีทุกคนที่เขาไม่มาถามแล้วก็บางเทือกยังไม่้องต่อมอะขอบใจเชื่อเป็นห่วงนะแกะกระดงแกะกร่าย เบิร mm. you know, mm. uh ์กกามนึ่งทีน้ำน้อยนึ่งแล้เตยมจักมัดอะไรกับเบิร์เท่านั้นแหละทำไม่หลายไมหลายแล้วไม่นลม่หลายตูส้มสีเซ้าละมตโต้แล้วซาเป็นไข่ละนะครับกับบุรบาย